จะพูดอะไรก็พูดมาสิ
คือ ทีมเราได้พิบูลกับพิมพ์มาช่วยดูเรื่องการตลาดแล้วอะ ฉันก็เลย อยากให้เธอออกจากทีม คือ เธอไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่ได้เงินเดือนอะ จริงๆแล้วมันเป็นการย้ายตำแหน่ง ไปช่วยฝ่ายการตลาดของบริษัทใหญ่ก็เท่านั้นเอง ที่นั่นน่ะ มีตำแหน่งรองรับเธออยู่แล้วนะ
ทรายจะไปไหนไม่ได้ ทรายอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มยังไง ก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ใครไม่มีประโยชน์เนี่ย ก็ต้องตัดทิ้งไป
ถ้าคุณจะไล่ทรายออกทั้งๆที่ทรายไม่ผิด ถ้าทรายออกผมออกด้วย
ไม่ได้นะนายจะทิ้งงานไม่ได้
คุณก็ทิ้งเพื่อนร่วมงานไม่ได้
ใจเย็นก่อนนะ ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลเนี่ย ในเมื่อ ทรายกลายเป็นส่วนเกิน ก็สมเหตุสมผลแล้วที่ทรายต้องออกจากทีมไป
ไอ้บูนฉันบอกแล้วไงถ้าทรายออกฉันออกด้วย
ทรายจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
หน้าด้าน อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์
เหตุผลมันชัดเจนอยู่แล้ว ฉันว่าเธอก็น่าจะมีเหตุผลบ้าง
เหตุผลที่ฉันไม่ไป ก็เพราะว่าฉันมีความรับผิดชอบ ฉันไม่ได้มาทำงานที่นี่เพื่อนาย แต่ฉันทำเพื่อพิสูจน์ความสามารถแล้วก็คุณค่าของตัวเอง
ถ้านางนี่ยังอยู่ พิมพ์จะเป็นคนไปเอง
คุณไม่กล้าหรอก
แกท้าซะเหรอ
คุณอาให้โอกาสคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ถ้าคุณทิ้งมัน ก็เท่ากับว่าคุณปล่อยให้โอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าสาวของหินหลุดลอยไป
ผมยอมให้พิมพ์ไปไม่ได้
มันจะต้องไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นแหละ เราเป็นทีมเดียวกัน ยังไงเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จ ถือว่าฟ้าขอก็แล้วกัน
แกคิดจะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
ไม่เคยคิด แต่ถ้าต้องเป็น ฉันก็ไม่กลัว
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง